สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังช่วยเปิดเครื่องดังดังเชิญรับฟังทางนี้เรามีสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยชื่อนี้ขอนำเสนอด้วยใจ ประสิทธิภาพสม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรติดจอวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับพี่น้องเกษตรกรครับผมมาพร้อมกับรถทีมงานเลยวันนี้นะฮะซึ่งผมมีนัดกับคุณลุงทองนะฮะซึ่งนำผลิตภัณฑ์พลัดร้อยมาใช้กับยาสูบถ้าพูดถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือยาสูบแล้วก็พืชผักสวนครัวเนี่ยเยอะเลยทีเดียววันนี้ผมบุกมาถึงที่บ้านเลยนะฮะผมมีนัดกับคุณลุงทองแล้วก็เจ้าของร้านซึ่งพาเรามาเองเลยวันนี้ก็คือเจ้าของร้านภาวินการเกษตรนะฮะซึ่งพาทีมงานเรามาลงพื้นที่เองโดยตรงเลยแล้วก็มาดูกันนะครับว่าที่นี่เนี่ยนะครับนำผลิตภัณฑ์พัดร้อยนอกจากที่อำเภอหล่มสักเนี่ยนะฮะใช้กับใบยาสูบแล้วใช้กับพืชผักแล้วยังใช้กับพืชอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชมครับแต่วันนี้เนี่ยสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อำเภอหล่มสักหรือจังหวัดอื่นๆไม่ว่าจังหวัดสุโขทัยหรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ที่ปลูกยาสูบอยู่วันนี้ผลิตภัณฑ์สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยใช้กับใบยาสูบได้นะครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าได้รับคำตอบอย่างไรแล้วใช้แล้วได้ผลขนาดไหนวันนี้ผมมาบุกถึงที่บ้านเลยนะฮะคุณลุงทองแล้วก็เจ้าของร้านภาวินการเกษตรรอผมอยู่แล้วเดี๋ยวไปทำความรู้จักทั้งคู่พร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับลุงทองครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับโอ้โหอันนี้คือท่านเจ้าของร้านของเรานะฮะก็เจ้าของร้านภาวินการเกษตรเนาะเอาแนะนำตัวเต็มๆสักนิดนึงนะฮะ
ครับผม อ่าผมเจ้าของร้านพาวินการเกษตรครับแยกบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ครับ ครับ อืมนะฮะอันนี้คือจำหน่ายผลิตภัณฑ์พัดร้อยของเราเลยนะ
ครับผม
ถ้าพูดถึงมาจากเอ่ออำเภอจังหวัดสระบุรีเนาะ
ครับ
นะฮะอยู่ซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือครับ
เอออยู่ซ้ายมือตรงนั้นเขาเรียกว่าสี่แยกอะไรนะฮะท่าน
แยกบุ่งน้ำน้ำเต้าครับเป็นทางเข้าสนามบินเลี้ยวขวาจะไปสนามบินนะสนามบิน
แยกบุ่งน้ำเต้าใช่ไหม อ๋อนะครับตรงนั้นเลยนะ
เพชรบูรณ์ครับผม
มีปุ๋ยมียาเยอะแยะมากมายเลยโอ้โหครบถ้วนเลย
อ๋อทุกอย่างทุกอย่างครบครับ
นะครับที่สำคัญที่สุด เมื่อมีเรามีขายพัดร้อยแล้วเราต้องมีผู้ใช้
อ่า
ถูกไหมครับท่าน
ครับ
นะฮะวันนี้คนหนึ่งเลยนะฮะคุณลุงทองนะฮะอยู่ข้างๆผมแล้วนะฮะเอาแนะนำตัวนิดหนึ่งครับคุณลุงครับอ่า
อ่าผมซื้อลุงทองครับ <laughs> ผมใช้พันร้อยมา
เออ เออ
ตั้งแต่ปีห้าสาม
โอ้นานแล้วครับท่านครับ
โอ้
อ๋อทีนี้ถามนิดนึงว่าบ้านของลุงทองนี่หมู่บ้านอะไรนะฮะลุงทองครับเนี่ย
นี่หมู่บ้านโนนแดงครับ
บ้านนนแดงเหรอครับอ๋อนี่ติดจานดำด้วยแต่มาโยมนี่อาจารย์นี่ดูพัดร้อยได้นะเนี่ยนะเนี่ยดูดูดูรายการทุกวันไหมเนี่ยลุง
ครับ ครับ ครับดูครับ
เลอ
สองทุ่มดูทุกวัน
สองทุ่มเลยดูทุกวันเลยนั่นคุณแม่ด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนะฮะพื้นที่แถวนี้โดยส่วนมากจริงๆแล้วบ้านนี้เขาเรียกว่าบ้านนนแดงเนาะ
ครับ
บ้านนนแดง
บ้านนนแดง
คือส่วนมากเกษตรแถวเนี้ยเขาทำอะไรกันบ้างครับคุณคุณลุงทอง
มันมี ทำยาบ้างทำข้าวโพดบ้าง
อืม อ๋อยายาสูบเนี่ยนะเป็นหลักเลยใช่ไหม
ครับ ครับ ยาสูบเป็นหลัก
เออแล้วก็ข้าวโพดบ้าง
ข้าวโพดบ้างแล้วก็ม
นาข้าวมีไหม
ี มีครับนาข้าวมี
อืมเป็นนาปีหรือนาปังคะเนี่ย
นาปีฮะ
นาปีใช่ไหมปีละครั้งเนาะท่านเนาะ
ฮะ
อ่าปีละครั้ง
ปีละครั้ง
อ๋อปีละครั้งเลย
ปีนี
อืม้
ทำที่ที่ปลูกยาท่าน
เออ
ไม่เคยได้เยอะปานนี้นะ
ฮะ
ไม่เคยได้เยอะ
ยังไงนะหมายถึงว่าปลูกยาสูบมาไม่เคยได้เยอะขนาดนี้ เอาที่บอกว่าใช้ตั้งแต่ปีห้าสามนี่รู้จักปีห้าสามนี่คือ
ก็ใส่ใส่ข้าวเด็ จะถามว่าใส่ปีกายเนี้ย
อ๋อ
ใส่กับยา
สหา คือคือภาษาภาษาหล่มนะก็เรียกว่าสหาก็คือหมายถึงว่าเพิ่งจะเริ่มใช้เมื่อปีกายใช่ไหมครับลุงทองอ๋อ
อ่าภาษาลง เออ ครับ
จริงฮะแม่เป็นไงฮะแม่ไม่กล้าเอาฉีด
ไม่ไม่กล้าฉีดอ่า
ก็ประกาศสิทธิ์
อ๋อ
อ๋อ
หมายถึงว่าเขารู้จักมานานแล้วครับท่านท่านฮะ
อ่า อ่า
คือรู้จักพัดร้อยอืม นาข้าวอะนะ อ๋อ อ๋อฉีดข้าวอะเนาะทีแรกนี่คือไม่ได้สูงขนาดนี้แต่พอใช้พัดร้อยมันสูงขึ้นมาอ๋อแล้วแล้วใบยาสูบคือไม่กล้าไปใช้
อ่าไม่กล้าไปใช้
เพราะกลัวมันเป็นไงเพราะ
กลัวมันมันไม่ <laughs> มันจะโหด
กลัวมันไม่งามกลัวมันจะหด
กลัวมันจะโหด
อ๋อเหรออืมให้เราเห็นอืม
แล้ว ตอนที่มาใช้กับยานี่มันหนาวนะปีนี้มันหนาวจัง
ครับ มันอ๋อมันหนาว
อ่าอากาศหนาว
แล้วเอาไปเอาไปสีดยาไม่มัน
อ๋อ
ต้านได้อ่ะ
หนาวหนาวหวังนี้นะคือหนาวจัดเลยเนาะคุณผู้ชมฮะหลายท่านที่โทรมายังรายการของเราว่าว่าขอให้เราบอกนิดนึงว่าวันเวลาที่เรามาถ่ายทำเนี่ยวันเวลาอะไรปีอะไรนะท่านผู้ชมครับก็คือว่าวันนี้ที่เรามาถ่ายทำกันคือวันที่สามเนาะเดือนมีนาคมปีห้าเจ็ดนะฮะท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าใบยาสูบนี่ระยะเวลานานแค่ไหนฮะพ่อที่ที่ปลูกมาพ่อพ่อทอง
ครับ ครับหนาว เอ๊ะประกบก็สามเดือนนะ
สามเดือนใช่ไหมแสดงว่าย้อนหลังกลับไปเมื่อสองเดือนที่แล้วนี่หนาวจัดเลยเพชรบูรณ์นี่หนาวจัดคือมันจังหนาวเนาะพ่อเนาะ
สามเดือนได้เก็บ ครับหนาวจัด หนาวจัด ครับจังหนาว
อืมมันจังหนาวมัน
จังหนาวแล้วทีนี้ใบยาก็มันไม่ยืด
มันเป็นไง มันไม่ยืดใช่ไหม
ครับไม่ยืดแล้วพอโดนนี่มันก็ยืดขึ้น
อ๋อพอโดนใบอ๋อพอโดนพัดร้อยมันยืดขึ้น
ครับ
น่าจะใช้ตั้งแต่ปีห้าสามแล้วใช่ไหมพ่อ
ครับ
<laughs> เอาอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่ชมรายการของเราอยู่ตอนนี้ตามเป็นช็อตๆไปเลยนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ว่าวันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านลุงทองจริงๆเลยคือจริงๆแล้วผมอยากให้เห็นภาพชัดๆว่าใช้พัดร้อยจริงไหมพัดร้อยมีอยู่ที่บ้านบ้างไหมครับเนี่ยพ่อ
มีฮะ
มีไหนๆขอดูนิดหนึ่งครับพัดร้อยหลักฐานนะท่านเนาะนะเรามาดูกันเลยนะฮะ โอ้นี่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 เก็บไว้ในตู้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ตู้ตู้อย่างดีเลยอันนี้ตู้ไว้ทำไมฮะเนี่ยพ่อ อ๋อตู้เก็บยาโดยเฉพาะเลยท่านผู้ชมโอ้นี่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 อัดแตนแตนแตนนี่นะฮะนี่พัดร้อยนะฮะท่านครับนี่ของเรานะพัดร้อยสูตรคูณสองซึ่งจริงๆแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับว่าณวันนี้เนาะฮะท่านเสดวงครับเราออกสูตรซุปเปอร์โกละแต่วันนี้คุณพ่อได้ใช้คุณพ่อทองได้ใช้คือสูตรคูณสองนะฮะแต่ว่าดูรายการทีวีทุกวันเห็นบอกว่าสนใจทั้งปุ๋ยด้วย
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะปุ๋ยผงของเรานะเออ
สนใจปุ๋ย สนใจเรื่องปุ๋ย
โอ้ดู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 ลักษณะการเก็บนะฮะท่านผู้ชมครับนี่นะฮะถือว่าดีไหมพ่อ
ดีครับดี
ดีนะพัดร้อยเนี่ยนะ
ดีครับ
อืมเอาละคุณผู้ชมอืม
ถ้าไปใช้กับนาข้าวนี่ตอนที่ดำเราเราทำนาดำกันเนาะ
อืม อืมอืมอืม
พอดำได้สักประมาณสักอาทิตย์พอข้าวมันติดรากแล้วเราก็สีด
ครับ อ๋อ
แล้วตอนที่ออกรวงอีกครั้งนึง
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
คือแสดงว่านาข้าวเนี่ยพ่อฉีดแค่สองหน
อ่ะสองคน
อ๋อตอนมันติดรากท่านผู้ชมฮะคือลักษณะว่ารากออกแล้วฉีดครั้งที่หนึ่งเลย
ฮะ
พอมันติดรวงค่อยฉีดอีกทีนึงคือเร่งเต่ง
ฮะ ฮะ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
โอ้โห คุ้มนะท่านนะ
โอ้คุ้ม
เอาเป็นว่านาข้าวไม่เท่าไหร่ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่นี่เพราะว่าอยากจะเห็นใบยาสูบที่ใช้พลัดร้อยของเราเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพ่อวางยาก่อนเดี๋ยวพาผมไปดูตรงไหนก่อนฮะพ่อฮะเอาเป็นช็อตๆเลยพ่อเวลาเราจำกัดตรงนี้คือพื้นที่ตรงนี้คือยังไงครับพ่อนี่คือเรา
เอาเอาไว้
เราจะเอายาไว้ใช่ไหมพ่อ
ครับเอายามาเสียบตอนเป็นก้านเป็นในนั้นแล้วไปห้อยเตา
อืม คือหมายถึงว่าตัดใบยามาแล้ว
ครับเก็บมาแล้ว
แล้วค่อยเอามาใส่ใส่ใส่ไว้ตรงนี้
ครับ
อันนั้นคือยาไหมพ่อ
ครับ
เราเราไปดูได้ไหมพ่อ
ได้
อ่าอ่าอ่าเรามาดูกันนิดนึงนะครับนี่นี่คือที่ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับอ๋อ อันนี้คือระยะเวลานี่คือกี่เดือนฮะใบยาสูบของพ่อเนี่ย
อันนี้จะเริ่มเกี่ยวประมาณสามเดือนเลย
ถือถือได้ไหมฮะไม่หลุดนะ
ได้
ได้นะครับโอ้นี่ครับอันนี้คือใครเนี่ยนี่ลูกชาย
ครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับที่โทรคุยกับผมอยู่
ครับ
อ๋อชื่อว่าอะไรฮะเนี่ย
ชื่อบอยครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อบอยครับ
บวยใช่ไหม
บอยครับ
บอยเหรออ๋อนะฮะนี่คือทำกับคุณพ่อเลยใช่ไหมยาสูบอย่างนี้คือยังไงฮะภาษายาสูบนี่มันเป็นยังไงใบอย่างที่พ่อวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมนิดนึงมันได้ยังไงมาบ้าง
มันยาวมันใหญ่มันหนา
มัน
มันยาวมันใหญ่มันหนา
มันยาวแล้วก็ใบก็ใหญ่แล้วก็ใบก็หนาด้วย
เออ อ๋อ
แล้วก็มีน้ำหนักด้วยตอนแห้งมานะ
อืมตอนแห้งนี่คือมีน้ำหนัก
ครับ
เห็นบอกว่ามัดหนึ่งเนี่ยมันโอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย
เออ ประมาณมัดหนึ่งนี่ได้ประมาณสักกิโลนึง
มัดละกิโล มัด
เออสองมัดต่อกิโล
สองมัดต่อกิโล
อ่า
อ๋อมัดหนึ่งนี่ประมาณกี่ใบได้อะ
ตอนนี้เลยนะครับลูดมาเลยตอนแห้งก็ลูดมาเป็น
ตอนนี้นะ ตอนแห้งก็รูดมาเลยใช่ไหมฮะ
ครับเออ
ผมว่าประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณยี่สิบใบ
ครับ
นะประมาณยี่สิบไม่ถึงด้วยสิบสิบเจ็ดใบ
ครับ
สิบเจ็ดใบแสดงว่าสิบเจ็ดใบเนี่ยสองมัดต่อกิโล
ครับ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนได้เยอะกันอย่างนี้ไหมเพราะก่อนที่ใช้พัดร้อยไม่ได้ใช้พัดร้อยอ่ะ
ไม่ได้เยอะอะไม่พอโควต้าเขาเลยนะ
ไม่ได้เยอะใช่ ไม่พอโควต้าเลยใช่ไหมพ่อ
ฮะ จะถามว่า
อ๋อ
มาปีปีปีครั้งปีครั้งแรกนะ
อืม
ยังไม่ไม่พอไม่รู้จักเอาไปใช้เด็ก
ยังไม่รู้จักใช้พัดร้อย
ครับ
ง่ายๆเลยอ๋อนี่ที่ถามถามคุณบอยนิดนึงว่ามันแตกต่างไหมคุณบอยที่ใช้พัดร้อยไปอ่ะ
ครับ
ครับผมแตกต่าง ดูจากไร่ข้างๆก็มันก็ดูกันไม่เหมือนกันแล้ว
อืม ครับขออนุญาตวางนิดนึงฮะหนัก
ปลูกพร้อมกันแต่ว่า
ท่านท่านเสียเสียดวง
อันนี้ความโตมันต่าง
อืมความโตมันต่างกันใช่ไหม อืมเดี๋ยวนอกจากตรงนี้นี่คือลักษณะการเก็บแล้วเนาะ
เดี๋ยวไปดูข้างหน้านี่
ทีนี้ เดี๋ยวไปดูไปดูตรงไหนต่อลงบ่มมีอะไรบ้างไหมที่เราจะให้ดูแม่อ๋อให้ไปดูในเตาด้วย
เตาบ่มเตาบ่ม
อ๋อเอาไปไปดูกันนะฮะช็อตต่อช็อตเลยท่านผู้ชมครับนี่คือใบยาสูบกับพัดร้อยอ่ะจ้าโอ้นี่ท่านผู้ชมฮะทั้งครอบครัวครับพัดร้อย โอ้ เก็บอย่างนี้เลยนะ
ครับ
โอ้
เก็บไว้อย่างนี้ก่อน
อ๋อเสียบไว้อย่างนี้ก่อนใช่ไหม
อันนี้พันเมอเล่ เมอเล่
อืม
พัน
พันเมอเล่ใช่ไหม
อ่ามันพันหนึ่งที่เขาไปซอยไปหั่นเป็นฝอยนั่นเนี่ยพัน
อ๋อนี่คือคือคือโอ้โห นี่
อันนี้ยาตีนเขาเนี่ย
ยังยังไงนะ
อันอันนี้ยาล่างมัน
เรียกยา ยาล่าง
ใบล่าง
ยาสั่ง
คือคือใบล่างใช่ไหมอันนี้คือใบล่างเนาะพ่อทองเนาะ
ใบล่าง ใบล่าง ใบล่างใบล่างมัน
อ๋อ นี่เราเรายังไม่ได้เก็บใบบนมาใช่ไหมครับอย่างนี้เนาะ
อย่างครับนี่นี่ใบบนนะผมเก็บมาเนี่ย
ไหนฮะนี่นี่คือใบบนใช่ไหมครับที่ใช้พัด
เนี่ย ครับ
ยาก้านกับยายอด
ร้อยนะ
ครับ
ครับผม
แสดงว่าโกดังนี้ทั้งโกดังนี่คือใช้พัดร้อยหมดเลยพ่อ
ครับ
โอ้
ใช้ใช้หมดเลย
อืมใช้หมดเลย โอ้โหนี่แสดงว่าที่ที่ที่ปล่อยให้มันแห้งเนี่ยคือรูดมาในสองรูดนี้ได้โลนึงละ
ครับ
อ๋อนี่นี่บ่มไว้นานไหมฮะบ่มไว้กี่วันครับ
บางทีก็สิบกว่าวัน
เป็นเดือน บางทีก็สิบกว่าวัน เออเออเออยังไงฮะหมายถึง
สิบกว่าวันหรือสิบห้าวันนี่แหละ
สิบกว่าวันสิบห้าวันแล้วแต่อ๋อ
แล้วแต่ แล้วแต่ ก้านมันจะ
ครับ โอ้ เนี่ยฮะคือลักษณะเราเราเห็นในภาพนะฮะท่านผู้ชมครับก็คือเนื่องจากว่าอ่าในแปลงแปลงนี้ที่ใช้พัดร้อยแล้วใบยาสูบใบอ่าเหล่านี้นะฮะที่ใช้พัดร้อยนี่คือเป็นใบล่าง
ครับ
เนาะใบล่างเนาะพ่อเนาะ
ใบล่าง
นะฮะดูจากก้านใบแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับนะเสียดวงเนาะนะฮะลักษณะก้านนะครับก้านจะอวบ
ครับ ครับการจะอวบสมบูรณ์
สมบูรณ์เลย เนาะพ่อเนาะนะฮะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนี่คือเรามาดูในโรงบ่มตรงนี้ละนี่นี่คือกระบวนการเลยนะฮะท่านผู้ชมครับในเรื่องของการทำใบยาสูบ ทีนี้เราจะไปลงพื้นที่กันเลยนะฮะท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าอ่าแปลงที่ใช้พัดร้อยอยู่ยังมีอยู่
มีอยู่
หมอพ่อเนาะนะเห็นบอกว่ามีแปลงเปรียบเทียบด้วยที่ใช้กับไม่ได้ใช้
ครับ
โอ้นะฮะเดี๋ยวตามไปเลยท่านผู้ชมครับไปที่แปลงเกษตรที่ใช้พัดร้อยแล้วไปดูกันว่าคุณพ่อทองแล้วก็น้องบอยเนี่ยใช้พัดร้อยกับยาสูบเนี่ยใช้อย่างไรถึงได้ผลขนาดนี้คุณผู้ชมเนี่ยอยากจะติดตามรับชมแล้วใช่ไหมครับว่าใช้พัดร้อยจะสุดยอดขนาดไหนตามไปที่แปลงเกษตรเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังเดินทางจากที่บ้านนะครับไปที่แปลงนะครับไปดูกันเลยว่าแปลงนั้นเนี่ยนะฮะที่ใช้พัดร้อยของเราล้วนๆเลยจะสุดยอดขนาดไหนเดี๋ยวไปลงที่แปลงครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่แปลงเกษตรเรียกว่าเป็นแปลงไร่ยาสูบของคุณพ่อทองเรียบร้อยแล้วนะฮะมาพร้อมกับเจ้าของร้านเนาะนะฮะแต่ดวงเมื่อกี้เราข้ามถนนมาเลยนะนะฮะอยู่ฝั่งถนนนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ตรงพื้นที่ตรงนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งใช่ไหมพ่อหรือว่ายังไง
เมื่อหมู่บ้านเดียวนี่แหละหมู่บ้าน
หมู่บ้านเดียวกัน
บ้านโนนแดงเนี่ย
บ้านนนแดงนี่แหละเนาะอืมแล้วที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของพ่อเองเลยหรือว่าเช่า
ครับ ไม่ใช่ของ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 หลานสาว
ของหลานสาวอืมเห็นบอกว่าแปลงนี้แหละฮะท่านผู้ชมครับแปลงนี้คือทำนาใช่ไหมที่ที่แม่พูดเมื่อสักครู่นี้เห็นบอกว่ายังไงนะพ่อที่ที่ได้ไปก่อนใช้พัดร้อยหลังใช้พัดร้อยนาแปลงเนี้ย
ครับ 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 หลังไซส์พัดร้อยปีนั้นไม่ได้ไซส์เนาะ
อืม
ได้ประมาณห้าสิบหรือหกสิบลูก
หกสิบลูกทั้งหมดกี่ไร่นะครับพ่อ
ฮะ เจ็ดไร่ฮะ
เจ็ดไร่เนี่ยนะเจ็ดไร่ได้ประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบลูก
ฮะ ฮะ
แต่พอใช้พัดร้อยปุ๊บ
พอพอพอไซส์พันร้อยปุ๊บปีนี้ขึ้นมาอีกได้แปดสิบห้าลูก
เออ แปดสิบห้ากระสอบ
ครับ
โอ้โห หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเพิ่มมาเกือบยี่สิบกว่ากระสอบ
ครับ
อืม
เพิ่ม
พ่อฉีดยังไงฮะนาข้าวตอนนั้นคือฉีดสองหนใช่ไหมพ่อแค่นั้นเอง
ฉีดสองหน
อืม
ตอนติดตอนดำเสร็จติด
อืม
พอติดราก
ครับ
ก็ฉีดอีกครั้งหนึ่ง
แค่นั้นเอง
ครับ
อื
ตอน
ม
ตอนข้าวออกรวงสละเกสรแล้วเราก็ฉีดอีก
ฮะ ครับ อ๋อ
ทีนึง
ก็จบเลย
จบเลย
ครับง่ายไหมพ่อใช้พัดร้อย
เอาง่าย
เอาง่ายเลยเงง่ายเลยนะเสียดงนะนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ง่ายแล้วมันไม่ได้ฉีดไปเลยครับปรับปรับเป็นละอองเปลวไปทีเดียวนะ
เป็นละอองเลย อ่านะท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าเมื่อสักครู่นี้มาถึงตรงนี้แล้วอย่างที่บอกว่าแปลงนี้เป็นแปลงนาข้าวที่พ่อบอกมาสักครู่นี้คือได้เพิ่มขึ้นประมาณยี่สิบกว่ากระสอบเนาะเสียดวงครับทีนี้ผมกำลังให้คุณผู้ชมดูว่ามาดูแปลงนี้นะฮะนี่คือเป็นใบยาสูบของพ่อเนาะของพ่อทองเลยนะฮะคือตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยรถเดินทางมาเนี่ยนะฮะเป็นร่องถนนนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเสียดวงนะฮะกับคุณพ่อรอผมอยู่นิดนึงเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเดินทางข้ามมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับท่านผู้ชมฮะผมกำลังพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่นี่ตรงนี้เป็นร่องถนนนะครับซึ่งแปลงด้านขวามือนี่คือของพ่อทองที่ใช้พลัดร้อยของเราแต่แปลงนี้ยาสูบเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ว่าไม่ได้ใช้พลัดร้อยคุณผู้ชมจะสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับคือลักษณะที่เห็นอย่างชัดเจนนะฮะก็คือใบท่านผู้ชมฮะคือใบเนี่ยเป็นใบค่อนข้างเรียวแล้วไม่กลางนะฮะอันนี้คือเราไม่ได้ใช้พลัดร้อยนะครับท่านผู้ชมครับคือใบค่อนข้างจะเรียวแล้วก็
ครับ
ค่อนข้างใบเล็ก นะครับอันนี้เราต้องเรียนตรงๆนะฮะท่านผู้ชมครับว่านี่คือไม่ได้ใช้พลัดร้อยของเรานะฮะดูจากการเสมอหรือไม่เสมออย่างไรก็แล้วแต่คงจะเห็นได้ภาพเลยเนี่ยคือถ้าเห็นอย่างหนึ่งคือใบจะแหลมท่านผู้ชมฮะใบค่อนข้างแหลมเลยนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับมานะฮะท่านผู้ชมครับในแปลงของพ่อทองของเราคือแปลงแปลงนี้ทั้งหมดเจ็ดไร่นะครับเจ็ดไร่ทั้งหมดเลย